สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับผมแล้วก็สวัสดีพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ 12 สิงหาคม 2567 นะครับผมก็วันที่ 12 เนาะตรงกับวันแม่นะครับพี่ๆเนาะก็ ไม่แน่นะครับแนวทางวันสำคัญสำคัญเนี่ยนะครับเขาชอบมาในแนวทางนะครับเนาะท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางตัวเลขวันแม่ก็ติดไว้นะครับผมเนาะแต่ว่าในส่วนของน้องแอดจะมีหรือยังไงก็เดี๋ยวคอยรับชมกันนะครับผม ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขนะครับผมทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับผมควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆผม นะครับเสียดายตรงที่เราขาดคู่นะครับพี่ๆขาดเลข8กับเลข3นะครับแนวทางของเราเนี่ยก็ถือว่ามาเนาะขาดเลข8กับเลข3นะครับ ผมให้วิ่งรูดเม็ดเดียวให้ที่7ไม่มานะครับมาแค่ตัวรองเนาะใครเอา4ไปวิ่งไปรูดเนี่ยเข้าไปที่84นะครับ เน้น41เนาะเขาออก31นะครับทำไมไม่เป็น8341เนาะ นะครับ เป็น341เนาะเรายังจะมานะครับพี่ๆนะครับผมเสียดายมากๆนะครับผมอุตส่าห์เน้นนะครับ ส่วนท่านใดที่ จับวินตารางก็ไม่มาเนาะเลขชุด4ตัวแต่ว่า ถ้าเป็นทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวก็เข้าไปที่50นะครับ เนาะท่านใดที่จับวิน ก็ ต้องขอโทษพี่ๆนะครับมาแค่เลขเด่นนะครับในงวดที่แล้วตัวประกบคู่ไม่มานะครับ ของเรานี่ก็ถือว่ามา4หลุด2นะครับ1มาเนาะ4มา5 5มา0มา ไม่มาแต่เลข9กับเลข7นะครับในงวดที่แล้ว ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของวันที่12นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับพี่ๆชื่นชอบยังไงนะครับแล้วค่อยตามนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกท่านใดที่อาจจะเป็นสมาชิกใหม่นะครับอาจจะเพิ่งแวะผ่านเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ากำลังมองหากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้เลยนะครับหรือว่าไปที่ หน้าโปรไฟล์ผมเนาะนะครับกดเข้าไปตรงรูปโปรไฟล์แล้วก็ ลองขยับลงมาข้างล่างนิดๆแล้วก็ลองเลื่อนดูคำว่าชุมชนนะครับกดเข้าไปตรงคำว่าชุมชนก็จะเห็นผมโพสต์ QR Code ไว้ก็สามารถเพิ่มเพื่อนเข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับพี่ๆ หวยลาวนะครับในงวดนี้นะครับที่ผมคิดคำนวณได้ก็จะมีในที่ เลข6เลข0เลข4เลข3เลข1 เลข 7 นะครับพี่ๆ 361 07 นะครับ ส่วนในตัวเด่นนะครับงวดนี้นะครับพี่ๆ ตัวเด่นงวดนี้ 4 นี่ก็ถือว่าเดินดีมากๆเลยนะครับ 4 ถือว่าเดินดี 0 ก็เดินดีนะครับ สูตรคำนวณผมได้ที่เลข 0 นะครับพี่ๆ แล้วก็เลข 6 เลข 6 กับเลข 0 นะครับสลับเลขเด่น หวยลาวพัฒนาเนาะงวดประจำวันที่ 12 สิงหาคมนะครับเป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับ มาดูตัวประกบคู่นะครับพี่ๆก็จะมีในที่ 61 63 64 01 03 07 นะครับ ส่วนตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมให้ไปที่ 64 แล้วก็ 61 นะครับพี่ๆ64 กับ 61 เนาะสลับ เด่น 6 ส่วนเด่น 0 เนี่ยผมให้ไปที่ 07 นะครับพี่ๆเนาะให้ไปที่ 07 นะครับ 3 ตัวนะครับ 064 นะครับผม 607 นะครับ นี่เลยนะครับผมก็ จะประมาณนี้นะครับ ส่วนสายวิ่งสายรูดนะครับ0กับ6ผมให้เม็ดเดียวไปที่เลข0เนาะสายวิ่งสายรูดนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับให้ไปที่เลข6นะครับวันนี้ นี่ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับพี่ๆงวดประจำวันที่ 12 สิงหาคม 2567 เนาะท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางก็ ขอให้มีโชคลาภเนาะเป็นเขาเรียกว่าเป็นรางวัลนะครับให้แม่ก็ได้นะครับพี่เนาะสำหรับพี่ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับเนาะก็ขอให้มาเด้งๆปังๆเด้งบนเด้งล่างนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่ชอบเขาเรียกว่า แนวทางตัวเลขวันสำคัญเนาะก็คือวันแม่วันที่ 12 นะครับไม่แน่นะครับเนาะแต่ว่าในสูตรคำนวณที่ผมคิดนั้นมันไม่มีเลข2นะครับมีแต่เลข1เนาะท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับน้องแอดก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับคลิปนี้ขอให้พี่ๆโชคดีนะครับกับสวัสดีครับ